ตัดกรอบกราม V-line ตัดกรอบหน้า ดูดไขมันเหนียง ดูดไขมันกรอบหน้าและแก้มบนในครั้งเดียวกัน หน้าบวมหนักมาก เคสนี้ทำยังไงไปดู ปกติแล้วนะคะ ในเคสนี้แอดมินผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ ได้แนะนำลูกค้าเนี่ยให้ดูแลและฟื้นฟูหลังทำศัลยกรรมนะคะ โดยการทาน Remake เซต14 วันนะคะ แต่ลูกค้าเนี่ยได้ CF เซต7 วันไปทดลองทานก่อนในครั้งแรกนะคะ ปรากฏว่าผ่านไปเพียงแค่ 3 วันนะคะ จะเห็นได้ว่าจากหน้าที่มีอาการบวม และมีความช้ำสีม่วงบริเวณแก้มส้มทั้งสองฝั่ง พอ 3 วันผ่านไปนะคะ รอยม่วงนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นรอยสีเหลืองแล้ว ลูกค้าประทับใจในผลลัพธ์มาก ๆ จึงกลับมา reorder ซ้ำเซต7 วันนะคะ อีก 1 เซตเป็น full set 14 วันนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ลูกค้ามารีวิวด้วยความประทับใจในผลิตภัณฑ์ของเราจริง ๆ ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยในเคสศัลยกรรมใหญ่นะคะ หรือการปรับโครงหน้าแบบนี้เนี่ยกว่าจะเข้าที่ใช้เวลาถึง 2 เดือนเต็ม ๆ เลยนะคะ อันเนี้ยบอกได้เลยนะคะว่านวัตกรรมของเราจะเข้าไปสมานแผลเร่งฟื้นฟูร่างกายอย่างต่อเนื่อง นี่คือคุณสมบัติหลักเลยของ Remake ใครที่กำลังมี plan ทำศัลยกรรมต้อง Remake เท่านั้นค่ะ เพราะ Remake นั้นเป็นตัวช่วยเร่งฟื้นฟูสมานแผลภายใน และเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับใครกำลังมีปัญหาเรื่องการบวมช้ำอยู่ ทักสอบถามแอดมินผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ